สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องคุณไสยมนต์ดำนะคะ ในผู้ที่ชอบเล่นของนะคะ ระวังให้ดีนะคะ คือของพวกนี้ยิ่งเล่นมากก็ยิ่งทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นอสุรกาย เป็นปอบ เป็นกระสือ เป็นกระหัง เสือสมิงอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าสิ่งพวกนี้ มันจะทำให้จิตวิญญาณของเราอะถูกดึงไปสู่ด้านมืด ด้านมืดมันก็ไม่พ้นกับพวกอสุรกายนะคะ ปอบอย่างนี้นะคะ เป็นแล้วเป็นเลยนะคะ กว่าจะหายนี่ก็คือหลายกับหลายกันนะคะ ของอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่เขาชอบเลี้ยงกันพวกลักยม กุมารทอง ควายธนู หรือว่า พวกน้ำมันพรายทั้งหลายนะคะ ก็ต้องบอกว่าพวกเนี้ย ถ้าเราเลี้ยงเขาเมื่อไหร่ ถ้าเลี้ยงเขาไม่ดีนะคะ เขาก็จะกลับมากินเจ้าของเอง หรือไม่ก็มากินลูกหลานคนในบ้าน ก็สิ่งที่ทำไปอ่ะ เลี้ยงไปก็เพื่อทำลายคนในบ้านลูกหลานตัวเองนั่นแหละค่ะ แล้วไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆ ทุกอย่างต้องมีกรรมสนองตอบ คือเราเรียกเขามาใช้งาน ในสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องกลับไปเป็นทาสเขาเหมือนกัน จะถูกเขาเรียกไปใช้งานเหมือนกัน เหมือนกับการจองจำ วิญญาณคุณจะถูกพันธสัญญาดึงกันไปดึงกันมา ให้กลับมาใช้เวรใช้กรรม เป็นทาสจิตวิญญาณ เป็นเจตภูตที่ถูกกักขังเพื่อเรียกใช้งานเหมือนที่คุณทำกับเขา พวกโดนน้ำมันพรายจะมีอาการยังไงก็ต้องบอกว่าเหมือนอาการผีสิงนะคะ เขาเอาจิตวิญญาณของผีสาวเนี่ยเข้าไปอยู่ในน้ำมัน เสร็จแล้วเมื่อคุณไปแต้มใครเนี่ย ผีก็จะไปสิงคนนั้น แล้วเขาจะเกิดความกำหนัดหลงรักคุณต้องการคุณ มีอะไรก็ยกให้คุณอย่างเงี้ย แต่ว่าผลสุดท้ายแล้วคือวิญญาณมันก็จะกินร่างเขา เสร็จแล้วพอคนนั้นตายเขาก็จะกลับมากินร่างคนที่ป้ายเหมือนกัน จะเห็นตามข่าวนะคะ พวกมิจฉาชีพนะคะ ชอบใช้น้ำมันพรายตัวนี้แหละค่ะ ชอบไปป้ายแล้วก็สั่งให้คนนั้นมาคนนี้มา ย้อนถอดแหวน เอาเงินให้ปนเปื้อทุกอย่างเสียทั้งตัวเสียทั้งเงินนะคะ จะบอกว่าพวกนี้มีเยอะวิธีแก้ก็คือให้ อาบน้ำมนต์รดน้ำมนต์แล้วก็สวดมนต์บ่อยๆ แล้วก็พกพระไว้นะคะ พระเป็นพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ใส่เกราะออกจากบ้าน คุณก็จะได้ปลอดภัย อีกประเภทคือพวกชอบเสกหนังควายเข้าท้อง เสกตะปู เสกของดำ เสกอะไรที่มันไม่ดีเข้าร่างกาย ทำให้เป็นโรคแปลกๆ อย่างโรคพุ่มพวง ที่เขาเรียกกันว่าดอกไม้ทัดหู พอเป็นไปแล้วเดี๋ยวก็ตัวบวม แล้วก็ภูมิแพ้ แล้วก็จะตายไปเองเงี้ย แล้วก็เป็นพวกเป็นหนองขึ้นเต็มตัว เหมือนคล้ายๆอีสุกอีใส แล้วก็เป็นโรคเริม งูสวัดอะไรพวกเนี้ย เป็นผลมาจากการทำคุณไสยทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นว่านหรือว่า ศาสตร์มนต์ดำทั้งหลายพวกเนี้ยเขาเรียกว่าคุณไสยมนต์ดำ วิธีรักษาก็คือต้องอาบน้ำมนต์กินน้ำมนต์นะคะ หรือง่ายๆก็คือให้พ่อแม่เนี่ยเหยียบหัว หรือเราจะนั่งสมาธิตากแดดก็ได้นะคะ แล้วก็หายากระใสเส้นมากินให้ถ่ายออกก็หายแล้วค่ะ ส่วนผู้ที่เป็นเยอะๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นจาก กรรมในอดีตชาติอะค่ะ เคยทำกันมาก็ทำกันไป คือถ้าเกิดว่ามีเหตุจะต้องตายด้วยคุณไสยก็เป็นเรื่องของกรรมนะคะ แต่คุณไสยมนต์ดำเนี่ยไปทำกับผู้มีบารมีมากหรือผู้ที่ทำสมาธิขั้นสูงได้ก็ต้องบอกว่า คือมันดีดไปเองโดยธรรมชาติโดยกำลังของสมาธินะคะ ของไม่ดีมันเข้าไม่ได้ มันก็ดีดออกไป ทำให้คนที่ทำกับคนที่มีบารมีมากๆเนี่ยจะได้รับผลของการสะท้อนเนี่ยหลายล้านเท่า ก็อาจจะถึงตายได้นะคะ ก็ต้องระวังนะคะว่าเราไปทำกรรมกับใครเนี่ยแล้วไม่รู้อีโหน่อีเหน่เงี้ย ก็จะเกิดวิบากกรรมซึ่งทำให้เขาตายในปัจจุบันทันด่วน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่ากลัวนะคะสำหรับพวกที่ชอบลองของไปทั่วนะคะ